ปิดทำการ จะรับสายท่านในเวลาทำการ ตั้งแต่ 8 โมงครึ่ง ถึง 4 โมงครึ่ง วันเย็น แล้วถ้าสมมุติเราแหลงกลางไม่เป็น ก็มีคนรับโทรศัพท์แหลงใต้กับเราเรียบร้อย เราแหลงอีสานก็ได้ แหลงเหนือก็ได้ คนแหลงได้หมด ก็มีพร้อม เพราะนั้นต้องระมัดและต้องระวัง ในเรื่องของภัยทางการเงิน อย่าให้ใครมาหลอกเราจะได้ ในยุคสมัยนี้ทางเฟซทางไลน์ หลายสิ่ง รู้จักไหมทางเฟซทางไลน์นะ ต้องระวังให้ดี
ทางเฟซทางไลน์ หน้าใบว่าทางลูกรัง
ไม่ ที่น้อยทางลูกรัง เพราะนั้นยุคสมัยนี้ต้องระมัดระวังไว้มาก ลางทีเข้ามาจีบเราทางในเฟซ เด็กสาวๆ นี่ต้องระมัดระวัง ลางทีมันหลอกอย่างเบี้ย แต่หลงเชื่อแล้วเสียง่าย หลงเชื่อนี่เสียง่าย มันบอกว่ามันโอนมาให้คนสัก 20 ล้าน ใช่ไหม ให้เราโอนไปให้มันก่อน ที่เรายังสัก 3-4 แสน เพื่อที่จะทำธุรกรรมแล้วโอนหลบมาให้ อันนี้หลอกแน่นอน ไม่รู้ของกูไม่มีติดปึ๊ดกว่าป้าเรื่องเคยหลอกนี่ เห็นแบบจริง ไม่เลย ไม่เลยทำพรือแล้วยุคนี้ เพราะฉะนั้นให้มีความมั่นใจมากที่สุด โทรไปเลยที่ 12 13
12 13 สายตรงของธนาคารชาติ
ก็ให้คำปรึกษาได้ทั้งหมดนะ ต้องระมัดระวัง ตอนนี้เรื่องแชร์ลูกโซ่ก็น่ากลัว
แชร์ลูกโซ่มันพรือ ถึงกูจะรู้จัก
รู้จักไหมในเมืองแชร์ลูกโซ่
อ๋อ รู้จักแล้ว หมายความว่าแม่เป็นท้าว ทีนี้ลูกกันแข่งเปีย เปียแข่งกับพ่อ ใช่ไหม มึง 500 พ่อเปีย 5 ลูกเปีย 6 เท่ากับลูกโซ่
อร่อยไร ลูกโซ่
อันไม่โซ่ไม่เปียเลย ใช่ไหม
ลูกปี้นะ เพราะนั้นต้องระมัดระวังให้มากที่สุด
เฮ้ ถ้าเราโทรไปที่สายด่วนธนาคารชาติ 12 13 นี่เขาเก็บค่าปรึกษาไหม
ไม่เก็บนี่ เขาไม่คิดค่าปรึกษาใดๆ ทั้งสิ้น ให้โทรไปคุยได้เลย เพราะเขาเป็นห่วงประชาชน กลัวจะตกเป็นเหยื่อ เข้าใจไหม
โทรไงกันตกไม่เหยื่อปลาไหนไม่จับอะ ใช่ไหม
คือไม่ใช่เป็นเหยื่อปลา ตกเป็นเหยื่อคนฉลาด นี่คือสิ่งสำคัญ เขามีครูรู เข้าใจไหม ที่จะบอกเรื่องเงินทอง
ไอ้ไรก็ว่า
ว่าเขามีครูรู
สอนไหนครูรู สอนในโพรง
อ้าว ครูรูคือครูรู ครูรู ไม่ใช่ครูในรู
ครูรูคืออะไร
คือผู้รู้คอยให้คำปรึกษาที่ถูกต้องและชัดเจน เข้าใจแล้วใช่
เข้าใจแล้ว
เพราะนั้นแน่นอนที่สุด
อันให้กูยืม 500 ก่อนสิ
ไม่เอา กูกว่าป้าแบงก์ชาติสอนแล้ว บอกแล้ว เขาบอกแล้ว อย่าผลีผลามเต็มโยก ถึงยืมเบี้ยนอกระบบก็ต้องระวังให้ดีที่สุด ในยุคสมัยนี้ ใช่ไหม
ก็ไม่เก็บค่าปรึกษาเลยนะ
ไม่เก็บ
คนจนเหมือนเราถูกหลอกได้เหมือนกันนะจริงนะ
เขาหลอกไปตามประสา หลอกได้หลายสิ่ง เอาปั๊มล็อกให้ติดรางก็ได้ ลางทีโจรมันให้เบี้ยเราไปเปิดสมุดขึ้นมาสักเล่ม แล้วมันเอาเป็นบัญชีหมุน โบ๋ค้ายา โบ๋ค้ามนุษย์เลยพวกเนี้ย เข้าใจแล้วเจอ อ๋อ นี่ไงเบี้ยเราสัก 100 200 ให้เราไปเปิดบัญชี เอาชื่อเราไปทำว่าเราค้ายา เอาชื่อเราไปทำว่าเราค้ามนุษย์พันนั้นเนอะ อ๋อ เที่ยวกับป้าเนี่ยอยู่ เพราะนั้นก็เดี๋ยวให้เบี้ยก็ต้องพิจารณา ขนาดนั้นเลย บางทีตกเป็นเหยื่อมากมายหลายๆ คน เข้าใจใช่เมือง ผมหลับมันก็แล้ว ง่ากว้างไหม
ไม่ปรือผมควันเอาแล้ว ได้ยินเม็ดแล้ว ที่เติ้นพูดเติ้นแหลงกันผมรู้หมดแล้ว
ก็ดี เพราะนั้นเราโทรไปได้เลย ที่ 12 13 แหลงใต้ก็เขามีพนักงานแหลงใต้ ถ้าเราพูดภาษาอีสาน คนอีสานก็แหลงได้ เหนือก็ได้ กลางก็ได้ ครบ เนี่ยคือสิ่งสำคัญ
น้อง